สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็จะเห็นข่าวรายข่าวค่ะ เรื่องของคุณแม่หลังคลอดค่ะ ที่ติดเชื้อโควิด คุณแม่ที่ให้นมนะคะ เป็นกลุ่มเสี่ยงโควิดนะคะ หรือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ ที่จะติดเชื้อโควิด หรือติดเชื้อโควิดแล้วนะคะ รวมถึงนะคะในลูกน้อยค่ะ ที่คลอดออกมาแล้วติดเชื้อโควิดจากผู้เลี้ยงดูแต่คุณแม่นะคะ ผลยังไม่เป็นบวกค่ะ ทีนี้นะคะในเรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะ คุณแม่จะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ แล้วก็มีคำแนะนำอย่างไรคะคลิปนี้นะคะพี่กัลนำมาฝากค่ะก่อนรับฟังอย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลนะคะสำหรับคุณแม่นะคะที่ติดเชื้อโควิดแล้วนะคะ แล้วยังแข็งแรงนะคะ ไม่ใช่อาการหนักนะคะ ที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจหรือว่าต้องออนออกซิเจนนะคะ คุณแม่ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสัมผัสจากผู้ติดเชื้อโควิดนะคะ รวมถึงคุณแม่หลังคลอดค่ะ ที่ลูกนะคะ ติดเชื้อโควิดค่ะ คุณแม่ยังสามารถนะคะ ให้การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้ค่ะ โดยค่ะแนะนำว่าให้คุณแม่นะคะ ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ตลอดเวลานะคะ ในช่วงที่อยู่บ้านนะคะ เลี้ยงลูกค่ะ ช่วงที่ปั๊มนมค่ะ ช่วงที่เข้าเต้าค่ะ ข้อที่2ค่ะ ก่อนสัมผัสลูก ก่อนปั๊มนมนะคะ ก่อนอุ้มลูกเข้าเต้าค่ะ เราจะต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ ข้อที่3ค่ะ หากคุณแม่เป็นแค่เพียงกลุ่มเสี่ยงนะคะ คุณแม่นะคะก็อาจจะต้องระวังตัวเองเพิ่มมากขึ้นค่ะ ว่าจะไม่ไปรับเชื้อนะคะ โควิดมาจากข้างนอกหรือจากผู้อื่นเพิ่มเติมค่ะ